สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ <laughs> วันนี้เราก็วิ่งงานอยู่บ้านกวดนะครับ ส่องสาวไม่ได้เลยวันนี้ครับ โอ้อุตส่าห์ได้วิ่งในอำเภอแล้วส่องแบบผู้สาวแบบ
จะพาไปส่อง
น่ารักน่ารักหน่อย
พาไปส่อง
แต่น้องนี่ครับโบส่งน้องมาคุมครับ โอ้เอ็งมาคุมพี่ทำไมนี่ฮะ
โอ้
เดี๋ยวเอ็งกลัวพี่มีผู้สาวใหม่เหรอ
โห
ฮะ
จะมีด้วย
<laughs> อันนี้เราก็วิ่งบ้านโอยองนะครับบ้านพี่ธงบ้านพี่ธง เหยียบจมูกพี่ธงหน่อย <laughs> รถน้อยนะครับวันนี้3 คันเองพี่ธงไม่ได้วิ่งนะครับน่าจะไปขุดมันหรือเปล่า เขาขุดมันไหมนานเนี่ย ขุดเรื่อยๆบ่ โอ้ยพี่ต้อมมา วิ่ง3 คันครับพี่ต้อมพี่ตาลแล้วก็ผมครับน้องมะนาวไม่ได้วิ่งครับเสียบอยซ่อมรถครับ โอ้ ขับยากครับคันนี้มันใหญ่ครับแล้ว มันเจอทางแคบอ่ะมันไปไม่ได้ ใครเซียนก็เซียนเถอะผมฝีมือไม่ถึงครับคันนี้ เนี่ยสาวบ้านเนี่ยเด็ดเนี่ย สาวบ้าน เลยโค้งไปเนี่ย เฮ้ย นี่น่ารักอ่ะ
ไหนไหน
เอ้ย นี่สาวสาวสาว โอ้ย น่ารักไหม เออ
ได้
เออ เออ โอ้เราจะโดนเองจะไปฟ้องพี่เองนะ
โอ้
ฮะ
ไปพอ
อีไม่ใช่ไปฟ้องพี่เองเหรอ โอ้ แอร์เย็นครับผมเพิ่งไปตั้งสายพานมาเมื่อเช้า ติดอย่างเดียวแล้วทางขี้เหร่
เย็น
ถ้าทางไม่ขี้เหร่นี่หลับเลยฮะ
เย็นจนจะแข็งตาย
เย็นไหมหนาวไหม บอก ไม่บอกว่า จะได้ลดแอร์ให้
สีนั่นแหละชอบ
ฮะ
ให้เขาปัดขึ้นข้างบนอีก
บอก เองก็ปิดวะมีที่ปิดอยู่เองก็หมุนปิด ไม่หมุนก็ล่างอ่ะ
มน
ล่างล่างนั่นแหละเออ
ไหน
หมา
ปิด แต่ไม่ดัง
โอ้โอ้ทางขี้เหร่ครับ มันไม่ไปเกี่ยวข้าวอะ
บอก
ฮะ
เกียดไป
<laughs>
รถพังมันพัง
รถเกี่ยวพัง
อืม
โอ้เป็นไรครับ
ไม่รู้
น้องชายมาคุมเลยโอ้ นี่ครับโอ้อันนี้หักแล้วนะไอตัวจับหนวดกุ้งอ่ะ มันหักแล้ว ผมสอยต้นไม้ไปหักเลยครับ <laughs> มันจะหักตั้งนานแล้ว ผมไปเกี่ยวต้นไม้นิดหน่อยปุ๊บหักเลย <laughs> ยับเลยครับ โอ้ ใครว่าขับรถดำไม่เหนื่อยเหนื่อยนะครับมันโยกอ่ะแล้วมัน แบบมันยังไงครับอธิบายไม่ถูกคือ
ต้องใส่ติ่งพัง
ใช่ติ่งพัง
เออ
เนาะมันโยกแบบมันแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เนี่ยดูดิโยกไปโยกมาเนี่ย <laughs> เหนื่อยนะขับรถดำนี่ใช่ว่า ขับสบาย ปวดแขน นี่ผมไปเกียร์3ครับ เดี๋ยวจะไปเกียร์2ดีกว่าเกียร์3มันโยกเกิน ดีหน่อยที่เมกามันไม่เหมือนพวกร็อกกี้ร็อกกี้มันกระโดดกว่านี้ครับเมกาไม่ค่อยกระโดดเพราะว่าหัวมันหนักเครื่องมันใหญ่ครับคันนี้ มันไม่ค่อยโดด ร็อกกี้เครื่องมันเล็กไงแล้วมันเบา มันก็เลยกระโดด ดู
โยก
เป็นไงนั่งดำ
ยอด
สุดยอด เอ้ยถ้าพี่เป็นเองตอนแบบเด็กๆนะพี่หลับแล้วอะ <laughs> ทางตรงนี้ก็ลื่นๆครับแฉะ โอ้ ขี้เกียจล้างรถเลยเจอทางแบบนี้ ลื่นลื่นลื่น แมคโครเสียตะนวมครับแมคโครเสียนวม แคป น่าจะร้อยหรือเปล่าหรือไม่ก็120ใช้ดินเยอะอยู่นะครับเพราะว่ารถมันใหญ่ต้องใส่เยอะๆถึงมันจะพูน โอ้ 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 ทั้งปวดหลัง โยกไปโยกมา โอ้เดี๋ยวน้องใหม่เราก็เสร็จแล้วครับเจ้าขุนทอง เสร็จประมาณสิ้นเดือนนี้แล้วก็ รถผมก็จะตามมาทีหลังน่าจะรถผมก็น่าจะประมาณ สิ้นปี รถผม สิ้นปีน่าจะเสร็จอยู่นะ ถ้าสิ้นปีไม่เสร็จก็น่าจะปีหน้าครับ เพราะว่าเร่งงานกระบะพี่อันนะครับ ให้แกเร่งให้ เร่งต่อ รีบเอามาทำงานครับไม่มีรถขับเพราะว่าเจ้าขุนทองก็จะจ้างคนขับครับ ทีนี้ก็เหลือแต่เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ก็น่าจะจอดเพราะว่ารถมันใหญ่ครับขับลำบากทำงานยาก โอ้โยกไปโยกมา ขนาดพาเองมานั่งแล้วมันยังไม่นิ่มอีกนะเพิ่มน้ำหนักไปแล้วอะ <laughs> ถึงบ่อแล้วครับกว่าจะถึงให้โอ้ เล่นเอาซะเมื่อยเลย นี่วันนี้เห็นรถมาเอาดิน3 คันครับ เนี่ย บ่อนี้ขุดมาหลายปีแล้วครับ โอ้ <laughs> โอ้ยตกทางตกทาง <laughs> ใส่น้อยๆด้วยลูกพี่ ขี้เกียจแบก โอ้ ฮะ ทำอะไร โอ้
เสียงวงใหญ่
ยาก โหลดนะคันนี้รู้สึกว่ามันโหลดยังไงก็ไม่รู้ คันนี้60,000เองอะ60,000หรือเปล่าเนี่ย60,000 กิโล69,000น้อยนะครับ เนี่ย60,000เอง รถผมต้อง80,000โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ